ยินนีต้อนทับเข้าสู่ซองสอนภาษาอังกฤษฟรีวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของทาเฮาจบแล้วจะไปเฮียนอย่างดีเนาะคือมีเมื่อนึงเนี่ยขันเฮาจบแล้วเฮาควรคิดไว้ก่อนว่าเฮายากเฮียนอย่างเนาะแล้วแต่ละสายแต่ละสายนั้นมันว่าเป็นภาษาอังกฤษแนวใดเนาะื้อน,นี้มีคําตอบให้เนาะหัวข้อมัน what do you want to study จบแล้วจะเหียนอย่างดีหรือว่าเจ้าต้องการอยากจะเฮียนอย่างเนาะคือมันจะถามแบบนั้นไปเริ่มข้อที่หนึงลงมาเลยเนาะว่ามันจะเว้านแนวใดเนานะในภาษาอังกฤษนะไฟฟ้าเนาะไฟฟ้ามัน electric e l e c t r i c i t y e l e c t r i c i t y มันไฟฟ้าคอจักคอจักมันมนมชินิโซมชินิโซมชินิโซมันไฟอจักเนาะบันีบันซีบัีมน c o u n t ข้าวติ่งมันบันซีเนาะบันนี้กฎหมายมันลอล่อมันกฎหมายคอมพิวเตอร์เนาะคอมพิวเตอร์มันอินโฟเมชันหรือว่าไอทีเนาะเขียนย่ออินโฟเมชันออฟเทคโนโลยี อินโฟเมชันออฟเทคโนโลยีมันไฟคอมพิวเตอร์หรือภาษาเขาเขียนย่อเขาเขียนเป็นไอทีเนาะแบบนี้ก็ได้บอเฮมันไม่เนาะไม่เป็นบอเฮบันนี้บริหารเนนะาะบริหารมัน management, แมネจเมนต์บิสเนสแมเนจเมนต์บิสเนส Business management. มเนเจอร์บิสเนสแมนจเมนต์เป็นบริหารธุรกิจเนาะบริการตลาดการตลาดเป็น Marketing. Marketing มาร์เก็ตติ้งมาร์เก็ตติ้งเป็นการตลาดเนาะบริการธนาคาร การธนาคารแม่นแบงค์กิ้งบัดนี้สิ่งแวดลอ้อมสิ่งแวดลอ้อมแม่น in e อินอินเวลู environment environment แม่นสิ่งแวดลอ้มลอมบัดน,นี้วิทยาศาสตร์แม่น s าสติย์ศา s ติย์อื่นศาสตอนออกเสียงตัวใดบุธขอโทษขออภัยน้ำเนาะ s า s ติย์อื่นมันวิทยาศาสตร์การค้าบะน,นี้การค้ามันเทรดเทรดเม็นการค้าบะน,นี้จิตตวิทยาเนาะมัน pre psychology psychology เนาะ psychology psychology มันจิตตะวิทยาเนาะบันนี้เศรษฐศาสตร์มัน economy economy มันเศรษฐศาสตร์ ปนนอุตสาหก,กรรม Industry Industry รีเป็นอุตสาหก,กรรมและยังมีอีกหลายๆสายเนาะที่ว่าบุทันได้เอามาแต่มื่อนี้จะมาบอกสอนแบบย่อๆให้เนาะว่าเวลาที่เราจบแล้วเป็นต้นเป็นนักเรียนนักศึกษาเนาะจบแล้วต้องการอยากยิ่งเหนยังเนาะนี่ก็จะยกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก ภาษาลาวมาให้เลยว่าภาษาอังกฤษเขาจะว่าในใดเนาะแต่ละสายเฮียนสายาที่หนึ่งมันไฟฟ้าอ่านว่า electricity สายที่สองมันกลจัก m a c h i n i c s เบัญชีมัน accounting กฎหมายมัน law computer มัน information of technology หรือว่า it โบแห่มัน my บริหารแม่น business management การตลาดแม่น marketing ธนาคารแม่น banking สิ่งแวดล้อมแม่น environment วิทยาศาสตร์แม่น science การค้าแม่น trade กิตตวิทยา psychology เศร,รษฐศาสตร์แม่น e c o n o m i c อุตสาหกรรมแม่น อินดัสทรนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลน,นาทิ้ยกมาให้มาส่วนในมื้อนี้เนาะถ้าบ่เข้าใจตัวใดสามารถคอมเมนต์ทำได้ถ้ามักในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะโอเคขอขอบใจ